ว่าน้าชมเน่<ม>ตอบเน่<ม>ตอบอ่านเน<ม>โ่โอ้ยอืมอืมเออขอให้อีพอเน่พอเอ้ยโอ้กินฮอดว่าเบิ้งพอเอ้ยโอ้กินฮอดเด้โอ้กินฮอดอีพอเด้อีพอไปหาเงินช่วยปุ๊ป,ปให้โอ,อ้อออบ,บอกพอ,พอเพอเย้ย chu pupu bò chu pupu bội yang ui ui pin pupu nè na, ui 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 là, ui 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 thăng đê, tô nì nì, tô nì nì ui ui chia กินปุบป่ราคาแพงเลยเชียห์้าชื่อกระปุปุวนหเด้อเห็นปะเออบอกงาเด้องาชื่อปุบป่อโอแน่เด้อชืปุบป่ในไอายน่บอกงานน่กระปุ่นปุ่นี่ก้าาก็ใส่น 唱嘞，马超超，你唱慢嘞。